สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ ดูปีลึกหน่อยนะครับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจสมาชิกกันบ้างหรือไม่ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสวยทรงดีครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็ใช้ สอง ระบบนะครับ แอล พี จี นี่ครับ จัดทรงไว้ให้สีดูดีครับรถอยู่นนทบุรีนะครับ ใครสนใจชอบและหาอยู่นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ อยู่ที่นนทบุรีเลยครับ โทรสอบถามกันได้ นี่นะครับ ดูทรงหรูๆนะครับ แต่เรื่องของอะไหล่เนี่ย ต้องเข้าไปศึกษาในส่วนของ Camry ขับนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถนำเข้านะครับ โฉมออสเตรเลียนะครับ ลองชมดูได้นะครับ ก็จัดทรงไว้ให้สวยงามครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ภาษีไม่ขาด นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ไอ้ล้อตัวนี้เป็นล้อ Camry ของปี สิบสอง นะครับ ไอ้ล้อ สิบเจ็ด สภาพสวยครับ ถ้าซื้อเองก็น่าจะหลายบาทอยู่ครับ เป็นหมื่นครับ ล้อสี่ล้อนี้นะครับ ลองชมดูได้นะครับ ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานหรือถูกใจ อยากได้รถคลาสสิกดูแบบ หรูๆหน่อย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปสอบถามทดลองขับกันดูนะครับสภาพใช้งานได้ปกตินะครับ มีจอมีเครื่องเสียงมาพร้อมนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครหาไว้ใช้งาน น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ และก็ชี้เป้านะครับ ชี้สภาพได้นะครับ แต่ส่วนของเครื่องยนต์สมาชิกสนใจต้องสานต่อนะครับ ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ทรงดีสีสวยใช้งานได้ปกตินะครับ เขาแจ้งมาที่เหลือใครสนใจจริงๆก็ไปดูนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ จากที่ดูสภาพตอนนี้ก็ถือว่ามีริ้วรอยบ้างครับ มีตำหนิหน่อย ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจจริงก็ไปเจรจาต่อรองนะครับ หน้ารถเลย นี่นะครับ สวยๆเลยครับ ถ้าใครชอบผมว่าน่าจะเข้าทางนะครับ มันดูหรูและก็งามนะครับ นี่ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ